เหตุการณ์ดราม่าต่างๆใน การแข่งขันครั้งนี้ครับก็มีมากมายเช่น ใครคือฮีโร่ใครคือวายร้ายนะครับในสังคมโซเชียลนะครับก็มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย แบ่งให้อบจชัยนาทเป็นวายร้ายบ้าง แบ่งให้หมอนทองวิทยาเป็นฮีโร่บ้าง แล้วก็มีวลีเด็ดที่จดจำกันได้ดีก็คือ เป็นผู้แพ้ที่ถูกจดจำมากกว่าผู้ชนะนั่นเองนะครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเพื่อนๆได้ดูบอล7สีชิงแชมป์ของฟุตบอลเยาวชนไหมครับก็จะมีประเด็นดราม่าหลากหลายนะครับก็อันดับแรกก็คือคู่ชิงก็คืออบจชัยนาทกับหมอนทองวิทยานะครับในรอบชิงที่เตะกันที่อยู่สนามศุภราชัยนะครับซึ่งผลปรากฏว่าอบจชัยนาทเอาชนะหมอนทองวิทยาไปได้ด้วยสกอร์ที่2-1นะครับก็เป็นการรัวเอาชนะท้ายเกม2ลูกรวดนะครับถือว่าเป็นเกมการต่อสู้ที่สุดยอดเลยนะครับสำหรับบอลเยาวชนทำได้ขนาดนี้ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นประวัติศาสตร์อย่างยิ่งของฟุตบอลเยาวชนหรือฟุตบอลเจ็ดสีนะครับก็คือแฟนบอลแห่ทะลักเข้ามาเชียร์ในสนามจนแทบจะสนามแตกเลยนะครับเพราะว่าในภาพของการถ่ายทอดสดนี้มีการเข้ามานั่งในสนามฟุตบอลด้วยนะครับก็อาจจะเป็นอุปสรรคให้นักฟุตบอลได้เล่นฟุตบอลที่ยากขึ้นดูเหมือนว่าความปลอดภัยก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าเหตุการณ์ดราม่าต่างๆใน การแข่งขันครั้งนี้ครับก็มีมากมายเช่นใครคือฮีโร่ใครคือวายร้ายนะครับในสังคมโซเชียลนะครับก็มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งให้อบจชัยนาทเป็นวายร้ายบ้างแบ่งให้หมอนทองวิทยาเป็นฮีโร่บ้างแล้วก็มีวลีเด็ดที่จดจำกันได้ดีก็คือเป็นผู้แพ้ที่ถูกจดจำมากกว่าผู้ชนะนั่นเองนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจเลยนะครับกับการประเด็นดราม่าซึ่งมันไม่ควรจะมีการดราม่าอะไรเลยนะครับเกี่ยวกับการฟุตบอลครั้งนี้เพราะทั้งสองทีมก็ต่างทำเต็มที่นะครับเพื่อนๆลองคิดดูนะว่าอบจชัยนาทนั้นเขาก็เป็นแค่เด็กอายุ16เหมือนเด็กหมอนทองวิทยานั่นเองนะครับก็ไม่ได้มีต้นทุนหรูหราอะไรเหมือนกันมากมายเพราะว่าอบจชัยนาทนั้นเขามาแข่งด้วยเขาก็หวังที่จะชนะเขามาแบกความหวังไว้นะครับเพราะว่าเขาเคยแพ้เมื่อนัดชิง2ปีที่แล้วนะครับถ้าผมจะไม่ผิดนะน่าจะแข่งกับอัสสัมชัญอะไรสักอย่างนี่แหละและหมอนทองวิทยาปีนี้ก็เป็นการเข้าชิงครั้งแรกต่างคนก็ต่างแบกความหวังแบกความฝันของบ้านเกิดเข้ามานะก็หมอนทองวิทยาเขาเป็นตัวแทนจากฉะเชิงเทรานะครับส่วนชัยนาทก็ตามชื่อเลยแต่ก็ไม่แคล้วที่จะดราม่านะครับเพราะว่าการที่ผู้ชนะก็คืออบจชัยนาทเนี่ยโดนชาวเน็ตนะครับหรือชาวโซเชียลเนสแคมนะครับรุมถล่มด่าหาว่าโกงบ้างปล้นชัยชนะบ้างเหมาะสมไหมกับการเป็นแชมป์ทีมคุณไม่เห็นมี story อะไรเลยไม่ได้ดังอะไรเลยซึ่งผมคิดว่ามันเป็นความคิดที่บิดเบี้ยวมากเลยนะครับของคนบางกลุ่มที่คิดแบบนี้เพราะว่าเราชอบในสิ่งที่เราชอบได้เราเชียร์ในสิ่งที่เราชอบได้แต่เราไม่ควรไปดูถูกฝ่ายตรงข้ามนะครับไม่ควรไปด่าเขาเสียหายนะครับลองนึกดูแล้วฝั่งอบจชัยนาทเนี่ยก็น่าสงสารเหมือนกันนะครับเขาโดนชาวเน็ตไปด่าไม่ว่าจะตามแพลตฟอร์มต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งบ้านดำบ้านแดงบ้านฟ้าอะไรอย่างนี้ก็มีคอมเมนต์ด่ากันเยอะแยะมากมาย ซึ่งมันก็ไม่ใช่ความผิดของอบจ.ชัยนาทเลย เพราะว่าเขาก็เล่นเต็มที่ เขาก็เล่นอย่างแฟร์ซื่อสัตย์ ไม่มีการนอกเกมใดๆ เพราะว่าในสนามผู้ตัดสินก็คุมเกมไปได้ทั้งหมด ก็นั่นแหละครับ ผลการแข่งขันมันก็คือผลการแข่งขัน อบจ.ชัยนาทเอาชนะไปได้ แฟร์ๆกันดีครับ เพราะว่าก็ไม่มีการเล่นตุกติกเล่นแรงหรือว่าอะไรยังไง ซึ่งผลการแข่งขันมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของการแข่งขันอยู่แล้วครับ มีแพ้มีชนะ แต่ที่ไม่จบก็คือแฟนบอลนี่แหละครับ และก็กระแสดราม่าหลังเกม จะยกตัวอย่างง่ายๆเลย อย่างคลิปที่ผมเอาสเต็ปลีลาของเจ้าเต้หมอนทองวิทยานะครับ หรือฉายาก็คือวิทยาเมืองไทย เอามาให้ดูเป็นการสเต็ปล็อกหลบที่แข่งกับอัสสัมชัญนะครับ แต่ก็ไม่แคล้วจะมีคนมาคอมเมนต์ด่าอบจ.ชัยนาทซึ่งทีมนั้นมันคนละทีมกันเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยผู้คนบางคนหน้ามืดตามัวสักแต่จะด่าอย่างเดียว ไม่ได้หาข้อมูลอะไรเลย สิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือเด็กอ่ะมันไม่ผิดหรอกอบจ.ชัยนาทนะครับ ก็คืออย่าไปทำอะไรอย่าไปดูถูกคนเราควรจะสนับสนุนกันซะมากก่อนนะครับ เพราะว่าเขาก็เล่นเต็มฝีมือเขาเขาก็ฝึกซ้อมมาดีแข่ง และผมได้ยินข่าวมาว่าอบจ.ชัยนาทนะเขาตั้งความหวังกับการแข่งครั้งนี้ไว้มาก โค้ชนะไม่ให้มีเล่นโทรศัพท์เลย ซ้อมเสร็จก็ให้พักผ่อนเต็มที่เพราะเขาก็เคยแพ้มาแล้วเมื่อ 2 ปีก่อนนัดชิง เขาก็อยากมาล้างตา แต่นัดนี้เขาก็ทำได้สำเร็จ มันก็เหมือนปีที่ลิเวอร์พูลแพ้ให้กับมาดริดแล้วก็มาชนะสเปอร์ได้ในนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นแหละครับ มันเป็นฟุตบอลนะครับเราก็มองเป็นเรื่องการแข่งขันน้ำใจนักกีฬามีแพ้มีชนะกันบ้างแฟนบอลก็ อย่าไปถล่มเด็กมันเลย เด็กมันแค่อายุ 16 ปี เราควรจะสนับสนุนมันที่มันโอ้โชว์ศักยภาพได้ขนาดนี้ ก็ฝากให้เพื่อนๆไว้คิดไว้ไตร่ตรองกันหน่อยนะครับว่าอะไรควรหรือไม่ควรอะไรสนับสนุนได้เราก็สนับสนุนไม่ใช่ว่าเราจะไปด่าฝ่ายตรงข้ามซะทุกเรื่อง ฝากมาให้คิดด้วยนะจ๊ะ